สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูปานาก็มีเทคนิคการคิดคณิตแบบง่ายๆเกี่ยวกับการบวกจำนวนเต็มมาฝากนักเรียนนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ การบวกจำนวนเต็มให้นักเรียนคิดว่าเป็นหนี้กับมีเงิน เช่น จากตัวอย่างนี้ โจทย์บอกว่า จงหาผลบวกของ -8 บวกด้วย 20 ถ้าเป็นจำนวนเต็มลบ ให้นักเรียนคิดว่าเป็นหนี้ ถ้าเป็นจำนวนเต็มบวก ให้นักเรียนคิดว่ามีเงิน กรณีถ้านักเรียนเป็นหนี้กับมีเงิน ตามหลักการก็ให้นำเงินไปใช้หนี้ ดูว่าใช้หนี้แล้วหมด หรือยังเหลือหนี้อยู่ขึ้นอยู่กับกรณีนั้นๆ ดังเช่นตัวอย่างนี้นะคะ นักเรียนนะคะมีหนี้อยู่8 บาท เพราะ-8หมายถึงการเป็นหนี้ และนักเรียนมีเงินอยู่20 บาทนะคะ เพราะ20เป็นจำนวนเต็มบวกค่ะ ดังนั้น -8 บวก 20นะคะ เป็นหนี้8 บาท มีเงิน20 บาท เราเอาเงิน20 บาทนะคะ ไปใช้หนี้8 บาท นักเรียนคิดว่าจะเหลือหนี้หรือเหลือเงินคะข้อนี้ ก็จะเหลือนะคะ เหลืออะไรคะ ให้นักเรียนคิดนิดนึงนะคะนำเงิน20 บาทไปใช้หนี้8 บาท เราก็จะเหลือเงินอยู่เท่าไหร่คะ จะเหลือหนี้หรือเหลือเงิน เอาให้ดีนะคะ เรามีเงินมากกว่าหนี้ ดังนั้นเราก็ต้องเหลือเงินสิคะ เหลือเงินอยู่12 บาทค่ะ ดังนั้นเราตอบได้เลยนะคะ ตอบ 12ค่ะ เป็นไงคะ เทคนิคนี้พอใช้ได้ไหมคะ อ้อนักเรียนบางคนถามอ้าวแล้วถ้าเป็นหนี้กับเป็นหนี้ล่ะคุณครู ถ้าเป็นหนี้กับเป็นหนี้ก็ไม่ยากค่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่2กันเลยค่ะ กรณีเป็นหนี้กับเป็นหนี้ค่ะนี่ นะคะกรณีเป็นหนี้กับเป็นหนี้นะคะ ตัวอย่างนี้ค่ะ มาดูกันนะคะ โจทย์บอกว่าจงหาผลบวกลบ15บวก ด้วยลบ2ลบ15ก็คือการเป็นหนี้15บาท บวกด้วยลบ2ก็แสดงว่าต่อมานักเรียนเป็นหนี้ นะคะ เพิ่มขึ้นมาอีก2บาทนั่นเองนะคะถ้าเป็นหนี้กับเป็นหนี้ ก็ให้นักเรียนเอาหนี้มารวมกัน แล้วก็ตอบเป็นหนี้นั่นเองค่ะ เราไปดู นะคะวิธีการคิดกันเลยค่ะ ลบ15นะคะก็คือการเป็นหนี้15บาทนั่นเองค่ะ บวก ลบ2ก็จะเท่ากับ นะคะคุณครูบอกแล้วค่ะใช่ไหมคะหนี้15บาทกับหนี้2บาท เราเอาหนี้2ตัวนี้มารวมกันนะคะ ลบ15บวกลบ2นะคะก็คือหนี้15บาทบวกกับหนี้2บาท รวมกันก็จะเป็นหนี้ อยู่10เท่าไหร่คะ หนี้อยู่17บาทนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะง่ายนิดเดียวเลยนะคะ แล้วก็ตอบได้เลยค่ะ ตอบ ลบ ตอบลบ17นั่นเอง นะคะเทคนิคนี้เป็นไงคะนักเรียนคิดว่าง่ายหรือยากก็ฝากให้นักเรียนนะคะนำไปใช้ในห้องเรียนให้เกิดประโยชน์นะคะการบวกจำนวนเต็มสังเกตง่ายๆค่ะจะมีเครื่องหมายบวกนะคะเป็นตัว แสดงถึงการดำเนินการนั้นๆนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูปานากับเทคนิคการคิดคณิตง่ายๆก็ต้อง ลาไปก่อนพบกันใหม่กับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ